สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่ผม BossPC ครับ แล้วก็อยู่กับช่างนัทครับจัดสเปคคอมนะครับก็คือเป็นพนักงานที่ช่างประกอบในร้าน
ครับผม
BossPC นั่นเองครับ วันนี้เราก็มาดูเครื่องเอาราคาก่อนเลยอยู่ที่ 23,990 บาทครับ มาดูที่เครื่องเครื่องนี้ครับ เป็นเคส Cooler Master Master Box มาพร้อมกับสเปคภายในเครื่องครับ CPU เป็น Core i3 ครับ 10105F ครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 GHz RAM เป็น 16 GB DDR4 Bus 2666 จาก HyperX Fury ตามนี้มีซิงค์ระบายความร้อนที่ตัวแรมด้วย มาพร้อมกับการ์ดจอ RX 580 4 GB GDDR5 ครับ จาก ASRock Phantom Gaming ครับ 2 พัดลมสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ SSD เป็น M.2 ครับ NVMe 480 GB WD Green นะครับ Power Supply เป็นของ Aerocool 600 วัตต์ 80 พัทครับ เคสก็เป็นของ Cooler Master Master Box ตามนี้ สเปคตามนี้ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีจัดส่งฟรีทั่วไทย ราคาเฉพาะเครื่องครับ 23,990 บาท มาดูที่ CPU Z กันก่อน CPU Z ครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมแบบพูด detail โกหกหรือเปล่านะครับ ให้ CPU Z ตรงนี้ยืนยันแล้วกันนะครับผม i3 ครับ 10105F ครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 มันจะทำงาน auto ตรงนี้ที่เมมบอร์ดครับ เป็น ASUS Prime H510M-K นะครับผม PCI Express เป็น 3.0 Memory ครับ 16 GB DDR4 Bus 2666 การ์ดจอเป็น RX 580 4 GB GDDR5 RAM เป็น Hynix มาดูที่เกมแรกครับ เราจะ test เป็นเกม FiveM โอเคครับ เราอยู่กันที่เกม FiveM ครับ เรามาดู setting ครับ เกมนี้ครับ นี่ครับ 1920 x 1080 Full HD 1920 x 1080 Full HD Texture Quality เป็น Very High นอกนั้นเป็น High ทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็น X8 มาดูภาพในเกมกันดีกว่า อันนี้เป็น Full HD นะ
นี่ฮะนัวครับนัวครับจังหวะนี้ นี่ไงอีโมออก
ธรรมดา คนมันโหด
อืม
มันถึงกับปั๊มยงปั๊มยาเลยนะเนี่ย ปาดหน้าไปหนึ่งที
โอ้ย
หันกลับไปสวน
นี่ไงอีโมออกอีกแล้ว
เนี่ยเสยไปหนึ่งที
จะตายพี่จะตาย
เถื่อนเกิน เถื่อนเกิน ปาดหน้า ปาดหน้า ปึ๊บ ปึ๊บ แทงท้อง กลับมา อุ้ย กลับมากะว่าจะสะบัดใส่มันเงี้ย ประมาณ100เฟรม แบบ surf boxing อะไรประมาณนี้ อันนี้คือปรับ high นะ มี very high ตัวนึงก็คือ texture
นี่แล้วจิ้มจิ้มไม่หยุดไงแล้วโดน
โดนไอ้นี่โดนเสยคางแทงคอไปหนึ่งที
อุ้ย อีโมออกเลยเหรอ
เป็นไงอะแบบเถื่อนจัดอะประมาณนี้ครับสำหรับ FiveM อยู่ช่วงประมาณ 80-90 เฟรมครับผม ไปดูเกมอื่นกันต่อเลยฮะ อ่ะโอเคครับ มาอยู่กันที่เกม PUBG ฮะ 50-60 เฟรม เฮ้ย นี่ปรับค่าอะไรไหนเพื่อนๆดูหน่อยครับ ultra หมดเลยอะฮะ
preset เป็น ultra นะครับผม
ultra หมดเลย แล้วภาพเป็นอะไรฮะ resolution
Resolution เป็น Full HD ครับผม 1920 x 1080
ไหนลองเล่นดูฮะ 60 เฟรมมีให้ดู ลื่นปลื้ด 23990 ครับ เครื่องนี้แต่ 70 เฟรมปะแต่ 70 เฟรมนะครับอันนี้คือลง
728
arcade แบบคนเยอะๆให้ดูเลยครับ อยู่ช่วงประมาณเฉลี่ยสักประมาณ 60-70 เฟรม ultra ครับ ปึ๊บปึ๊บยิงยิงร่วงฮะ3 kill ครับหลอมหลอมไหนลองปรับสูงให้ดูสิแต่ภาพเป็น Full HD เหมือนเดิมนะอันนี้เป็นสูงทั้งหมดนะครับสูงทั้งหมดจะได้กี่เฟรมเดี๋ยวมาดูกันโอ้90
มี
โดนฮะ
ตอนเนี้ยไม่มีตอนเนี้ยไม่มีกระสุนเนี่ยกระสุนหมดแล้วเนี่ย
กระสุนหมดชิบหาย
วิ่งหากระสุนอยู่หากระสุนไม่เจอตอนเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวลองปรับกลางลองปรับกลางดูสิมันจะเหลือเท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บนำไปใช้ฮะ
ครับ ตึงไหมตึงไหมพี่ตึงไหม
เอาวะเอาวะตึงตึงตึงอันนี้คือปรับกลางเฮ้ยมี100เฟรมให้ดูเนี่ย
ตึง มี100 เฟรมไม่เห็น
มี 100เฟรมให้ดูนะทำเป็นเล่นเล่นไปนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหรอมีเหรอ
เคาะดิอ๋อลองอันนี้ปึ๊บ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 
โอ้อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์
<laughs> โอเคครับ
ใช่ครับ
PUBG ก็เท่านี้ครับ โอเคครับอยู่กับเกม Forza Horizon ครับขอดู setting นิดนึงครับเบรกก่อนโอเคนี่ฮะ
นี่เป็น 1920x1080 นะครับผม Full HD
ภาพ Full HD ครับ
Preset ปรับมาให้ที่
Ultra
Ultra นะครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดาฮะ
โอ้ Ultra High Ultra High
Ultra เกือบหมด Ultra เกือบหมดมี High หลุดมา 2-3 ตัวแค่นั้น
แล้วก็เป็น Motion Blur Quality เป็น
Normal
คุณภาพของความเบลอชัดของภาพนะครับผมซึ่ง
ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่จำเป็นเท่าไหร่ไหวครับ
80 เฟรมฮะมีให้ดูครับ ไม่เข้าร่องอ่ะ
เอาไม่เข้าหรอ ลักไก่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องเข้าร่องไม่ก็ชนป้ายเขียว รีเป็น Doctor Strange ป่ะเนี่ย <laughs> มีมันมีเวลาหรือเปล่าเราโอ้ลื่นมากครับ80กว่าเฟรม แรมกินไป 8.3 จิกโดยประมาณอุณหภูมิ CPU 70 องศา 60-70 องศาครับแล้วก็การใช้ทรัพยากรของ CPU ประมาณ 50-60% การ์ดจอก็ 100% ครับแล้วก็อุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ 70 องศาครับ ตามนี้เลยฮะ เนี่ย80 เฟรมดูดีอยู่นะดูดีอยู่แล้วภาพแบบโอเคมากอะ
ลื่นๆเลยครับ
นะครับ 23,990 นะครับคุณผู้ชมเครื่องนี้ไต่เขาซูเปอร์ไต่เขาโชว์ได้ปะ
ลื่นๆได้สบาย
เฮ้ย100 เฟรมว่ะ
นี่มองฟ้ามองฟ้าไง
100 เฟรมอ่ะเฮ้ยเนี่ย โหดเกิน นี่ครับภาพแม่งแจ่มมากนะครับ
ไม่ชนป้าย
ปึ๊บเนี่ย
แล้วถ่ายไปชนป้ายเฉยเลย
โอเค Forza Horizon ปรับ Ultra ประมาณนี้ไปดูเกมอื่นกันต่อเลยครับ อยู่กับเกม Valorant ฮะขอดู setting นิดนึงครับปรับอะไรกันอยู่ครับ Graphic Quality เป็น High ทั้งหมดครับภาพก็เป็น Full HD ครับ 1920 x 1080 เฮ้ย200 เฟรมมีให้ดู200 เฟรมมีให้ดู200กว่าเฟรมด้วยครับ แตกหนึ่ง200 เฟรมบวกๆครับเกมนี้อาจจะมีร่วงไป100ปลายๆบ้างตามจังหวะของเกมแรมกินอยู่7 จิกนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแตก
อ๋อไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
เนี่ยอยากให้พี่ได้เล่นนะ
ทำไมอ่ะ
คือถ้าพี่เล่นปุ๊บพวกมันจะไม่ได้ยิง
จริงอ่ะ
พวกมันคือแบบว่าเดินไปตายเดินไปตายแล้วมันจะหาว่าเราแบบขโมยตังค์แม่ซื้อโปรล็อกเป้า
อ่ะพี่โชว์หน่อย
อะไรนะ
โชว์หน่อย
ดูนะดูแล้วจำไว้
ดู ได้
ดูแล้วจำไว้ การเดินการอะไรอ่ะเนี่ย เนี่ยเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
การส่ายเมาส์ใส่อะไร
ได้ได้
เบื้องต้นเนี่ยเราเจอศัตรูปุ๊บเราต้องอ่อยมันก่อนเพื่อที่ว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งกาก
อืม อ๋อ ให้มันคิดว่าเราสู้มันไม่ได้อะมันได้ใจ
มันจะ ให้มันได้ใจไปก่อน
ให้มันได้ใจ
เดี๋ยวเด็กมันจะ Ultimate F4 เข้าใจปะ
อ่าเนี่ยคนเมื่อกี้เลย
เนี่ย
อ่อย
อ่อยอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เป็นวิธีอ่อย
อ่อยอีกรอบหนึ่ง
อ่า
รอบนี้เอาจริง
เราหน้าจริงแล้วถ้าเจอ
รอบนี้เอาจริงถ้าเจอมันอีกนะไอตัวเดิมอ่ะ
ตายแน่นอนอันนี้ก็อ่อย
อันเนี้ยโปรมันโปรถ้ามันยิงเราเงี้ยดูกับวิถีกระสุนที่มาเนี่ยปุ๊บเข้าหัวเข้าหัวเนี่ยโปรแน่นอน
อืม อืม อ่าโป คือรู้เลย
รู้เลย
รู้จากวิธีการยิง
รู้เลยเคยเห็นแบบรอดูนะเนี่ยมัน 100 นัดใช่ไหม
อืมอืม อืม
ยิงขึ้นฟ้าอ้าวยัง
ไม่ทันได้ยิงแต่จะจบเกมแล้วนะอีกสองตัว
อีกรอบหนึ่งอีกรอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเราจะยิงขึ้นฟ้า
อ่าก็แล้วกระสุนก็จะตกลงมาโดนคน
ใช่กระสุนตกย้อยลงใส่หัวตายหมดรอดูอีก10 วินาที
จบแล้ว
อ่ะจบเห็นไหมแล้วมันตายหมดไงอันนี้มันเขียนผิดนะมันบั๊กจริงๆเราลบ1ออกไปตัวหนึ่ง
เออ ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
อ่ะตามนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ 23,990 บาท ฝากไว้ด้วยครับจากร้าน BossPC เร็วแรงลื่นแน่นอนครับสเปคนี้ได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน3 ปีวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ